สวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะหมดหน้าฝนนะครับ ลูกค้าก็แต่ละท่านก็กำลังนี่เตรียมระบบน้ำบาดาลนะครับตอนนี้จะเป็นมีทั้งโซลาร์เซลล์มีทั้งระบบไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งงานใหม่ด้วยหรือแล้วก็จะเป็นงานบำรุงซ่อมแซมนะครับนี่นี่ก็ลูกค้ายกไม้เช็คครับช่างตัวนี้อาการเป็นยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้รู้สึกลูกค้าแจ้งว่ามอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เราเพิ่งแกะมาเดี๋ยวเราจะมาลอง
เราจะมาลอง
ทดสอบก่อนนะครับ
นะครับ
เราถึงจะรู้ว่าเป็นแบบไหนแน่ เพราะว่าลูกค้าแจ้งไว้ลูกค้าเพิ่งเอากล่องมาครับเมื่อกี้เลย
ครับ ถึงฝนถึงจะมีฝนตกนะครับ แต่ลูกค้าก็ต้องมี เพราะว่าฝนเขตเขตอำเภอชัยภูมิแก้งคร้อเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ที่อื่นท่วมหมดแล้วครับ แต่แก้งคร้อไม่ค่อยตกครับ ไม่มีแดด ไม่มีฝนด้วย <laughs> ลูกค้าก็เลยต้องเช็ค
นี่จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
อันนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์ครับ
ตัวนี้เป็นกล่องไฮบริดนะครับ กล่องผสมไฟระหว่าง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ใช้ได้ทั้งสองระบบหรือจะเป็นระบบไฮบริด
ที่ร้านมี ให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับ
นะครับ
ถ้ายี่ห้อดังๆ ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าก็แฟรงกิน แคนโต โจได
ฮอกมีนะครับ
ทอป มีมีเยอะครับ มีสิบ
มีจูปิเตอร์
ยี่สิบยี่ห้อครับ ควายเหล็ก ควายเหล็กก็จะมีทั้งเอ็กต้าธรรมดาก็มีครับ
มีหลายแบรนด์นะครับ มีเป็นสิบแบรนด์นะครับที่จำไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นของโจไดครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฮบริดนะครับลองเช็คให้ลูกค้าครับ อ่า เดี๋ยวเราลอง อ่า เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูว่าทำงานดีหรือเปล่า สายไฟครับ เดี๋ยวลองดูครับ นี่ อันนี้จะเป็นชิโน timer ครับ ป้องกันไฟตก เอ ซี นี่ อันนี้เริ่มทำงานแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู อ่ะ เดี๋ยวเขาก็เริ่มจะเริ่มรันขึ้นเรื่อยๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำครับ นี่ครับ ตัวนี้ทำงานปกติครับ ลูกค้ายกไม่เช็คให้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าขึ้น อี เจ็ด แต่สาเหตุหลักๆอยู่ที่ระบบสายไฟครับ สายไฟของลูกค้า ต่อไม่ดีช่างเอาไปแล้วต่อไม่ดีไม่ไม่บัดกรีสายไฟครับ ทางเราก็แก้ไขให้เรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็จะปิดเรียบโอเคครับ ถ้ามีปัญหาหรือสนใจระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อทางได้ทางที่ไหนบ้างครับช่าง
เอ่อได้ทั้ง